อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน คุณโชคดีมากที่ได้มาเห็นคลิปนี้ เพราะตอนนี้ในกลุ่มเรียนมีการแจกสคริปต์ตัวเทพตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้ดีทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆในกลุ่มก็สามารถทำกำไรกันได้หลายๆท่านเลย วันนี้ผมตั้งใจที่จะมาแจกโดยเฉพาะ เพราะคลิปนี้ผมจะมาลองทดสอบสคริปต์นี้จริงๆ ว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขั้นตอนในการทดสอบและผลลัพธ์ที่ได้กันดีกว่าครับเราจะเทรดทั้งหมด สิบ ไม้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ อย่างตัวอย่างนี้เป็นการกดลง ถ้าเราเห็นว่าแท่งนี้เกิดการทะลุลงมา และเนื้อเทียนก็ทะลุอยู่ใต้ทั้ง สี่ เส้น ตรงนี้มีลูกศรให้เรากดนะ แท่งต่อไปเราก็กดลง ตรงนี้ก็สามารถชนะได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เห็นว่ามันลงมาเยอะ ลูกศรก็มี เราก็เลยกดตามราคาเปิดเลยนะครับ ไม่สนใจทั้งสิ้นนะ ลงมาหน่อยหรือสิบวิเท่านั้นครับ ลงสิบวิเท่านั้น ลงไหม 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 สาม สอง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี แปด เอ็กซ์ Trade เพื่อนๆก็จะได้รับบัญชีทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อนำไปฝึกเทรดกันได้ และเพื่อนๆก็ยังได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรี มีตารางไลฟ์สอนตลอด เจ็ด วัน ตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยกราบสวัสดีผมชาญ AP Techlife วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับสคริปต์ตัวเทพที่มีแจกกันในห้องเทคนิคลับ เพื่อหลายๆคนในห้องสามารถนำไปใช้ทำกำไรกันได้อย่างต่อเนื่อง ผมเลยตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อมาทดสอบสคริปต์ตัวนี้สคริปต์นี้ใช้งานไม่ยากเพียงกดตามลูกศรและรอผลลัพธ์ได้เลย ใครอยากได้สคริปต์รอฟังวิธีการกันได้เลย ก่อนที่จะพูดถึงสคริปต์กัน ตอนนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ แปด เอ็กซ์ Trade เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้งานกันมานานแล้ว เปิดทำการมาแล้ว ห้า ปี สามารถฝากถอนเป็นเงินบาท ไม่ต้องกลัวเสีย rate ใช้งานได้ปกติ ฝากไวถอนไวทันใจแน่นอน ผมใช้มาแล้วไม่มีปัญหา ไว้ใจได้เลยครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อสมัครบัญชี แปด เอ็กซ์ Trade และยังได้รับเงินทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อนำไปเทรดทดลองในสคริปต์วันนี้กันได้เลยนะครับข่าวดี ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดกันอีกด้วย เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรได้เร็วมากขึ้นเอง ใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอหรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลย ก่อนที่เราจะไปเทรดใช้สคริปต์กันเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากราฟกันก่อนนะฮะให้เรามาที่ประเภทกราฟและเลือกแท่งเทียนตรงนี้นะเราจะเทรดเป็นแบบแท่งเทียนอย่างนี้นะครับเป็นแท่งเขียวแท่งแดงแบบนี้แต่แล้วเรามาที่ห้าวิตรงนี้นะเป็นช่วงเวลาแท่งเทียนเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีตรงนี้ถ้าปรับอัตโนมัติให้ออกนะครับเลือกเป็นหนึ่งนาทีนะฮะแท่งเทียนก็จะปรับเป็นแท่งละหนึ่งนาทีเพื่อเหมาะสมกับการเทรดสคริปต์ภายในวันนี้นั่นเองครับขั้นตอนการใส่สคริปต์ให้เรามาที่ตัวชี้วัดไปที่สคริปต์แล้วเรากดที่ตรงนี้นะนำเข้าสคริปต์เลือกสคริปต์ที่เราต้องการติดตั้งนะครับพอกดเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้ให้เรากดบวก อ่ามันจะเพิ่มเข้าไปในกราฟนะเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราได้สคริปต์มาแล้วในการนำมาเทรดวันนี้นั่นเอง แต่เราจะเพิ่ม indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อมาคัดกรองให้แม่นยำมากขึ้นนั่นเอง ให้เรามาที่ตัวชี้วัด และไปที่ยอดนิยมลงมาข้างล่างครับ Stochastic Oscillator กดเข้าไปเลย แล้วเราปรับตรงนี้เป็น สิบสี่ นอกนั้นเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ กดเลือกใช้ เราจะใช้ตัวนี้ในการเอามาช่วยดู เพื่อเห็นทิศทางของ volume ต่างๆ ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยวิธีการใช้งานสคริปต์ไม่ยากเลย เราจะเห็นว่าตัวสคริปต์นั้นสร้างเส้นขึ้นมา สี่ เส้นตรงนี้ เราไม่ต้องสนใจครับว่าแต่ละเส้นคืออะไร เพราะว่ามันก็คือค่าต่างๆที่เราตั้งค่าขึ้นมา เรารอเพียงแต่ว่าเกิดการทะลุขึ้นมาของเส้นเห็นไหมตรงนี้เกิดการพาดผ่านของเส้นขึ้นมา สี่ เส้น ทับกันมาหมดเลย ลูกศรเกิดขึ้นนะฮะแท่งต่อไปเราจะทำการกดขึ้นกัน แต่มันก็มีเงื่อนไขอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยที่เราจะต้องมองเทรนด์ภาพใหญ่ด้วย และมองว่ามันติดแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะฮะ เพื่อเป็นการเข้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง อย่างตัวอย่างนี้เป็นการกดลง ถ้าเราเห็นว่าแท่งนี้เกิดการทะลุลงมา และเนื้อเทียนก็ทะลุอยู่ใต้ทั้ง สี่ เส้น ตรงนี้มีลูกศรให้เรากดนะ แท่งต่อไปเราก็กดลง ตรงนี้ก็สามารถชนะได้อย่างสวยงามเลยนะครับแต่กลับกันแท่งนี้เกิดการทะลุเหมือนกันลูกศรมีขึ้นมา แต่เราเทรดแล้วเราแพ้ มีความเป็นไปได้ว่าแถวนี้มีแนวต้านนะครับ แนวต้านตรงนี้ทำให้เกิดการขึ้นมาชนและดันลงไปนั่นเอง ตอนนี้ก็กลายเป็นขาลงทันที เพราะฉะนั้นการเทรดจะต้องสังเกตแนวรับแนวต้านและเทรนให้ดีนะว่าเทรนไปทิศทางไหนและแนวรับแนวต้านมีหรือเปล่า ถ้ามันชนแนวรับแนวต้านพอดีก็ควรจะเว้นไม้นั้นไปก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบเข้า เพราะสคริปต์นี้ไม่ได้ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นจะต้องบริหารให้ดีว่าไม้ไหนควรจะเข้าไม้ไหนไม่ควรเข้านะฮะ ตัวอย่างแท่งนี้นะครับ แท่งนี้เป็นขาขึ้นนะ คือทะลุขึ้นมาด้านบนราคาปิดอยู่ได้นะฮะ และถ้าเรามาดูที่ตัว Sto เนี่ย เราเห็นว่าตัว Sto เนี่ยมันอยู่เหนือบนเส้น Sto ห้าสิบนะฮะ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีแบ่งเป็น ยี่สิบห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย เห็นไหมฮะ ตรงนี้คือเส้น ห้าสิบ นะ ตรงเนี้ยบางๆตรงนี้นะ เมื่อเราเห็นว่ามันทะลุขึ้นมา แต่ตัว Sto เนี่ยมันก็อยู่เหนือ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าทิศทางมันไปทิศทางเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะกดขึ้นไปได้นะ เพราะว่าแรงมันยังอยู่เหนือ แสดงว่ามีแรงไปต่อนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัว Sto อยู่ใต้เส้น ห้าสิบ นะ ไม้นั้นเราอาจจะรอให้มันย่อลงมาก่อนแล้วกดขึ้นไปอีกทีนึง หรืออาจจะรอหมดแท่งนั้นให้มันลงมาแดงและกดในแท่งใหม่นะครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงแท่งต่อมาที่มันจะทำราคาให้เราแพ้ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเข้าของสคริปต์ตัวนี้ ซึ่งมีขั้นตอนที่ไม่ยากเลยนะฮะ ซึ่งการทดสอบสคริปต์ของผมนะ ผมจะมีกลยุทธ์ในการทดสอบอยู่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันดีกว่าว่าผมแบ่งขั้นตอนการทดสอบออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทดสอบกันดีกว่าครับ สำหรับกลยุทธ์ในการทดสอบสคริปต์ของเราภายในวันนี้นะ ผมจะแบ่งการทดสอบออกมาเป็น สอง ช่วง ซึ่งการทดสอบของเรานะฮะเราจะเทรดช่วงก่อนเที่ยง ห้า ไม้ และเทรดช่วงหลังเที่ยง ห้า ไม้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าตลาดช่วงไหนเทรดแล้วสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่อง และตลาดช่วงไหนไม่เหมาะสมกับการทำกำไรนั่นเอง โดยการเทรดของผมจะไม่เทรดทบไม้เลยจะเทรดแค่ไม้เดียวและสัญญาณมาและกดเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าเรากดเลยเนี่ยความแม่นจะอยู่ที่เท่าไหร่จำนวนเงินในการเทรดแต่ละไม้นะจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทครับเราจะเทรดทั้งหมด สิบ ไม้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะวิธีการใช้สคริปต์ก็เหมือนกับที่บอกตะกี้ไปนะครับพาดผ่านทั้งสี่เส้นด้วยแท่งเทียนหนึ่งนาทีเราก็จะกดลงตามลูกศรได้เลยนะลูกศรชี้ลงเรากดลงนะลูกศรชี้ขึ้นเราก็กดขึ้นเนี่ยนี่คือสรุปมาให้ดูเลยนะครับเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับ indicator ทั้งสี่เส้นถ้าพาดผ่านเราก็กดตามได้เลยนะครับวิธีการไม่ยากครับสำหรับการใช้งานสคริปต์ตัวนี้นะซึ่งการเทรดทดสอบในวันนี้นะครับซึ่งผมทำการทดสอบไปแล้ว สิบ ไม้นะครับผมก็อัดหน้าจอเอาไว้เพื่อที่จะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละไม้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับไม้แรกผม test ตัว เอ เจ นะตัว โอ ที ซี นะครับตรงนี้ผมเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยมันทะลุสี่แท่งเห็นไหมตรงนี้นะฮะทะลุสี่แท่งตรงนี้นะผมก็เลยกดนะครับแล้วตัว Sto เนี่ยเกิดการตัดกันและงอขึ้นด้วยบ่งบอกว่ามีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการทดสอบในไม้แรกมันจะชนะหรือเปล่านะอ่าตะกี้เหมือนจะขึ้นไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันก็ย่อลงมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงครับโดยรวมกราฟอันนี้มีขาลงเล็กน้อยนะผมก็เลยลองทดสอบดูว่าถ้าเป็นขาลงเล็กน้อยเรากดเลยอ่ะเราไม่สนใจทั้งสิ้นราคาเปิดจะเป็นยังไง อ่าสรุปไม้นี้คือแพ้ไปนะครับไม้นี้คือแพ้ไปเห็นไหมกราฟเป็นขาลงนะฮะโอเคครับไม้แรกเราประเดิมเรียบร้อยสำหรับการลอสไปหนึ่งไม้นะครับเดี๋ยวเราดูไม้ต่อไปกันดีกว่านะครับว่าผลทดสอบจะเป็นยังไงนะสำหรับไม้ต่อไปนะครับอันนี้ผมเห็นคู่ อี ยู นะฮะ อี ยู ลงสวยๆเลยนะครับตรงนี้นะผมก็เห็นว่ามันพาดผ่านสี่เส้นอย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับไม้นี้นะและตัว Sto นี่ก็งัดลงแบบว่าชัดเจนนะครับเนี่ยก็เลยทำการกดลงนะเดี๋ยวตรงนี้รอราคาเปิดนะครับกดลงได้เลยนะตรงนี้ไม่ติดแนวรับแนวต้านด้วยนะครับโอเคผมกดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไม้นี้จะวินหรือเปล่านะสำหรับไม้นี้นี่ก็ราคาก็ขึ้นไปติดลบกันสักพักเลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำแรงลงมาได้นะฮะ แรงเทขายออกมาสวยงามเลยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะวินไหมนะครับตรงนี้ลงมายาวๆเลยนะครับอ่าห้าสี่สามโอ้สองหนึ่งอ่าวินสวยๆครับสำหรับไม้นี้นะฮะก็ได้มาเรียบร้อยครับสี่ร้อยกว่าบาทนะสำหรับไม้นี้นะครับไม้สอง test ผ่านครับวินไปนะครับเราไปดูไม้ที่สามต่อนะครับสำหรับไม้ที่สามนะครับผม test ที่ ยู เอส ดี currency นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกศรมีหรือเปล่าอ่ะตอนนี้ลูกศรมานะครับเดี๋ยวรอดูกันนะฮะอ่าตอนนี้กดไปเปลี่ยนแท่งนะลูกศรมาแท่งมันค่อนข้างสั้นนะแต่ว่ามันทิศทางมันมีความลงเล็กน้อยนะครับก็เลยกดเอานะตอนนี้เราใส่ไปที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตัว Sto เนี่ยมันก็ยังอยู่ใต้เส้น ห้าสิบ นะฮะ เพราะนั้นก็ยังมีแนวโน้มว่าเป็นด้านขาลงอยู่นะครับอ่าตอนนี้ลงสวยๆเลยนะฮะ ลงสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าอย่าให้มันขึ้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็ลงสวยงามนะครับสำหรับแท่งนี้นะครับไม้ที่สามจะ win ไหมโอ้โหอย่าเพิ่งขึ้นครับ บางทีมันก็ดีดขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการไม่ทบเลยนะครับ เพื่อทดสอบสคริปต์นี้นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอา win ครับเรียบร้อย สี่ร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ไม้นี้ win ไปสวยๆนะครับ ราคาค่อนข้างเฉียดนะ แต่ก็จบไปอย่างสวยงามครับ สามไม้เรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อไม้ที่สี่กันดีกว่าครับอ่าตอนนี้เราเห็นคู่นี้นะ เอ เจ นะอ่าราคาย่อลงมานะครับ ผมเลยกดขึ้นไปนะ ตอนแรกราคามันขึ้นไปเยอะเหมือนกัน ก็คิดว่าไม่น่าจะทันแล้วแหละไม้นี้นะฮะมาตอนนี้มันย่อลงมานะครับ ก็เลยกดขึ้นไปเลยฮะ คิดว่ามีโอกาสที่จะมารับแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ แต่ไม้นี้ต้องบอกนะว่ากราฟไม่ค่อยสวยนะครับ แรงเริ่มน้อย แท่งเริ่มน้อยนะฮะ แต่ผมอยากทดสอบดูนะครับว่าสคริปต์อะถ้าเราเทรดแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเลย มันจะผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ ย่อลงมาให้เสียวๆนะฮะ โอ้โห เริ่มแดง เริ่มเขียว เริ่มแดง เริ่มเขียวครับ โอเค ขึ้นสวยๆแล้ว สาม สอง หนึ่ง win สวยๆครับ โอ้โห ไม้นี้ได้มาอีกแล้ว สี่สามหก นะ ถือว่าใช้ได้ครับ ตอนนี้ win สาม loss หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไม้สุดท้ายในช่วงก่อนเที่ยงนะว่าไม้ที่ห้าเราจะผลเป็นยังไงครับ อ่า เรามาเห็นคู่นี้นะครับ Bitcoin นะ โอเค มันย่อขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยกดลง ก็แท่งยาวพอสมควรนะ ผมว่ามีโอกาสลงนะ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เราก็เห็นว่ามันลงมาเยอะ ลูกศรก็มี เราก็เลยกดตามราคาเปิดเลยนะครับ ไม่สนใจทั้งสิ้นนะ เราดูกันดีกว่านะครับ แต่ตัว Sto นี่ก็ก็ทิ่มลงนะ เออ ตามหลักตามแรงเลยนะครับ ว่ามันน่าจะลงนะ สุดท้ายแล้วไม้นี้จะ win จะ loss เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ลงมาหน่อยหรือสิบวิเท่านั้นครับ ลงสิบวิเท่านั้น ลงไหม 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 สาม สอง โหยหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไม้นี้ loss ไปนะครับ จบเกมครับ ครึ่งเช้าก่อนเที่ยงชนะไปสามไม้แพ้ไปสองไม้นะครับ โดยรวมก็อัตราส่วนยังมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปลุยกันภาคบ่ายนะฮะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างกับอีกห้าไม้ที่เหลือนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเทรดสคริปต์ห้าไม้แรกนะครับ ผลงานถือว่าใช้ได้นะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับใครที่อยากได้สคริปต์นะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ทักแอดมินขอรับสคริปต์กันได้เลยนะครับ เงื่อนไขมีไม่เยอะครับ เดี๋ยวแอดมินบอกเองนะ ฟรีแน่นอน แจกให้ทุกคนนะครับ และสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่และต้องการความรู้ต้องการเข้ามาเรียนศึกษาฟรี ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีนะ มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์และยังมีไลฟ์สดทำกำไรกันอีกด้วยนะ เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง ใครที่สนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอหรือกดลิงก์ใต้คลิปไปทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันเลยนะครับ สำหรับช่วงเช้าที่เทรดไปห้าไม้นะผมก็เลยลองปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ดูนะหลังจากนี้ผมจะเทรดแบบซอยไม้นะครับเพื่อรอราคาที่ดีกว่าและกดราคาที่ดีกว่าอีกไม้หนึ่งนะฮะการเทรดของผมในรอบนี้ผมจะเทรดสองร้อยห้าสิบบาทเป็นสองไม้ก็คือห้าร้อยบาทนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเทรดแบบไม่ทบแต่ซอยไม้เนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าไปเริ่มเทรดไม้ที่หกเลยดีกว่าครับอ่ามาถึงเห็น เอ เจ นะครับตรงนี้คู่นี้นะครับผมก็กดลงนะตามรูปแบบเลยนะครับ แบ่งเป็นสองร้อยห้าสิบ สองไม้นะครับตอนนี้ผมเปิดราคาไม้แรกไปเลยนะฮะเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าถ้ามันย่อขึ้นมาอ่ะผมกดอีกไม้หนึ่งนะครับถือว่าเป็นการซอยไม้นะแล้วก็เฉลี่ยราคากันนะครับไปดูดีกว่าว่าเทคนิคการซอยไม้สองไม้เนี่ยมันจะช่วยให้เราชนะได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะ อ่ะตอนนี้ก็ราคาก็เริ่มลงนะไปเป็นทิศทางที่ดีนะครับแต่ดูว่ามันเหมือนมีแนวรับอยู่ข้างล่างนะครับอาจจะชนแล้วก็อาจจะย่อขึ้นมาก็ได้นะฮะภาพรวมเป็นขาลงด้วยนะเออแต่มันก็ยังไม่ลงให้ถ้าเกิดเราเล่นทบไม้ไม้สองอาจจะชนะก็ได้นะฮะสาม สองและ หนึ่งครับไม้นี้ลอสไปนะครับลบไปที่ห้าร้อยนะฮะอาจจะน่าจะชนแนวรับอะไรสักอย่างนะทำให้มันเด้งขึ้นไปเลยนะครับไม้นี้ก็ไม่ชนะครับเดี๋ยวเราไปเทสไม้ที่เจ็ดกันดีกว่าครับ สำหรับไม้ที่เจ็ดไม้ที่แปดเนี่ยผมกดคู่กันเลยนะผมเห็นคู่ อี เจ กับคู่ เอ เจ โอ ที ซี เนี่ยทรงเหมือนกันนะผมเลยกดลงไปเลยนะ เพราะว่าเป็นลักษณะของแท่งยาวลงมานะผมว่ามีโอกาสที่จะวินนะครับแล้วก็ทิศทางของสโตเนี่ยมันก็ยังเป็นทิศทางขาลงเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะตอนนี้ผมเปิดคู่กันเลยนะตามคลิปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับลงมายาวๆมากเลยนะครับสำหรับสองคู่นี้นะดูลักษณะแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับสองไม้นี้นะ อี เจ เนี่ยมีย่อมานิดนึงนะครับพาเสียวนะแต่ เอ เจ นี่ลงแบบหนักแน่นมากนะครับสาม สองและหนึ่งวินหรือสวยครับได้มาอย่างละสองหนึ่งแปดนะฮะกับสองหนึ่งแปดนะครับวินไปรวดครับสองไม้นะครับตอนนี้ทำคะแนนขึ้นมาได้แล้วนะฮะตอนนี้เราเทรดไปทั้งหมดแปดไม้แล้วนะครับเดี๋ยวเหลืออีกสองไม้ครับเราไปดูนี่ว่าเทคนิคกลยุทธ์การซอยไม้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเทรดกำไรกันได้มากขึ้นหรือเปล่าในไม้ที่เก้าและไม้ที่สิบนะครับตอนนี้เห็นไม้ที่เก้านะครับผมเห็นตัว Bitcoin นะอ่ามันมีแรงลงมานะฮะผมก็เลยกดลงไปนะครับคล้ายๆกับคู่ตระกูล J ตะกี้นะฮะที่กดไปนะครับ อี เจ กับ เอ เจ นะอ่ะทรงคล้ายๆกันเลยนะครับมีแท่งยาวและแท่งก่อนหน้าเป็นโดจิด้วยนะบ่งบอกว่ามีโอกาสที่มาทำการลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแท่งที่เราจะเข้าเนี่ยค่อนข้างจะมีโอกาสสูงอ่ะแต่อันนี้เป็นการผิดพลาดในการกดนะเพิ่งอาจจะกดช้าแล้วก็เกิดแท่งใหม่แล้วนะครับดังนั้นก็ลุ้นกับอีกแท่งหนึ่งนะฮะแต่ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันแรงลงของสโตเนี่ยค่อนข้างเยอะอ่าโอเคราคายังห่างอยู่นะครับ ลงอย่างสวยงามครับสำหรับไม้นี้ สาม สอง หนึ่ง win ครับ ไม้นี้ win สวยๆนะครับ ได้มาอีกครับ สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูไม้สุดท้ายนะครับ ว่าตัดสินเราจะได้ win หรือได้ loss กลับมาครับอ่าแล้วสำหรับไม้นี้นะครับเป็นคู่ ยู เอส ดี currency นะอ่าผมเห็นว่ามันขึ้นไปนะ ตอนนี้ผมปรับกลยุทธ์เป็น ห้าร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะครับ เรามาดูกันนี้ว่าเมื่อใส่ ห้าร้อย บาทแล้วมันจะ win เหมือนเดิมเลยหรือเปล่าฮะหรือว่ามันจะ loss นะครับสำหรับไม้นี้ ไม้นี้ก็ขึ้นสวยนะครับทะลุสี่เส้นเลยนะผมก็เลยกดขึ้นไปแล้วก็ตัว Sto ก็ยังขึ้นหรือสวยอย่างนี้เลยนะครับ แต่ดู Sto ค่อนข้างจะขึ้นมาถึง overbought อยู่พอสมควรนะฮะไม้นี้ก็เลยดีดลงมานะครับ สุดท้ายแล้วมันจะ win หรือจะ loss ครับ จะ win หรือจะ loss ครับ โอ้โห ลงมาเยอะ สาม สอง หนึ่ง แพ้ครับไม้นี้ loss ไปนะครับ สุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายเราก็กลับมา loss นะ โอ้โห ดีใจเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าสถิติ win loss มันเท่าไหร่ และกำไรที่เราได้มันได้เท่าไหร่กันบ้างนะฮะสำหรับการเทรดทดสอบ สิบ ไม้ในวันนี้นะ จบแล้วครับสำหรับการเทรด สิบ ไม้ทดสอบสคริปต์ในวันนี้นะฮะ เราไปดูผลทดสอบกันเลยดีกว่าสำหรับการเทรดในวันนี้ผมเทรดทั้งหมด สิบ ไม้นะครับ ตามภาพเลยนะฮะ มีแพ้มีชนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติการสรุปการเทรดกันนะครับ ผลรวมไม้ชนะของการเทรดในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดสามสี่ นะอ่าผลรวมไม้แพ้อยู่ที่ สองพัน บาท สรุปการทดสอบนี้เราขาดทุนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกหก นะครับ เพราะเรามีการปรับกลยุทธ์ให้เกิดการซอยไม้ ดังนั้นยอดเงินมันก็เลยไม่ได้เท่าเดิมนะฮะ เป็นการเทรด สองร้อยห้าสิบ win ไปหลายไม้ซะส่วนใหญ่นะทำให้เกิดการขาดทุนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นการเทรด ห้าร้อย บาททุกไม้ ผลจะเป็นอย่างนี้ครับ ห้าร้อย บาททุกไม้นะ รวมไม้ชนะเราจะได้ที่ สองพันหกร้อยสิบหก บาทนะ รวมไม้แพ้เราจะได้ที่ สองพัน บาท เพราะฉะนั้นหักลบแล้วเราจะกำไรอยู่ที่ หกร้อยสิบหก บาทนั่นเอง นี่คือการวิเคราะห์สำหรับการเทรดแบบคงที่นะฮะ และไม่มีการทบไม้นั่นเอง ถ้าเราเทรดอย่างสม่ำเสมอ win rate ยังทำให้เรากำไรได้อยู่นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ นะ win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลการทดสอบจำนวน สิบ ไม้ที่ผมได้เทรดนะ อันนี้คือผมเทรดแบบราคาเปิดและกดเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ข้อควรระวังครับสำหรับการเทรดใช้สคริปต์อันนี้ให้ได้ผลมากที่สุดนะฮะ ต้องดูทิศทางใหญ่ด้วย ถ้าทิศทางใหญ่ไปทางทิศทางไหนเราควรจะเทรดไปทิศทางนั้น และถ้ามีแนวรับแนวต้านใกล้ๆเนี่ยควรเลี่ยงหรือว่ารอราคาย่อเพื่อได้ราคาที่ดีนะครับ อย่างดูภาพตัวอย่างตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อทิศทางเป็นขาลงนะ แล้วเราเทรดลงอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสที่จะชนะในไม้แรกนะฮะสองอันนี้ก็คือเทรดชนะไม้แรกเลยเห็นไหม สวยๆเลยนะครับ และนี้ก็คืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้ามันใกล้แนวรับแนวต้านนะครับ อย่างอันนี้เป็นเทรนขาลงนะ และอันนี้ให้กดลง ถ้าเรามองว่ามันจบแท่งนี้และดูว่าตำแหน่งเนี้ยมันมีแนวรับเพียบเลยเห็นไหมอ่า แนวรับเป็นเส้นสีขาวตรงนี้นะ ถ้ามันมาชนแนวรับเนี่ย เราก็จะรอราคาย่อหน่อย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ย่อขึ้นไปตั้งเยอะนะครับ ถ้าเรากดราคาย่อตรงนี้ได้ ลงมามันก็จะ win แบบมั่นใจนั่นเอง ถึงแม้ไม้นี้จะ win ก็ตามนะ แต่มันก็จะเสียวๆหน่อยเพราะมันย่อขึ้นไปเยอะนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการทดสอบสคริปต์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าอยากได้สคริปต์นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทักแอดมินขอรับสคริปต์ฟรีนะครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเริ่มต้นเทรดและยังไม่มีความรู้นะฮะ ก็แนะนำเลยนะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีนะ มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนในทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีนำเทรดทุกวันกันอีกด้วยนะ เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอ หรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอกลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับสคริปต์เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตี ไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่ทำเงินได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องคัดกรองและเข้าด้วยไม้ที่มั่นใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเทรดด้วยสคริปต์ก็ฝึกทดลองให้ดี ฝึกจากเงินทดลองก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ฝึกจนมั่นใจและรู้จักสคริปต์ตัวนั้นดีพอถึงใช้เงินจริงนะฮะสำหรับการทดสอบสคริปต์ในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้อีก และมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะ คลิปหน้าจะมีอะไรเทคนิคดีมีอีกแน่นอน เรามาเจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของรายได้ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ผมฝันไว้ ทุกวันนี้ผมมีอิสรภาพมากขึ้น ผมมีเวลาให้ครอบครัว เที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ได้ แม้แต่วันที่ไม่ได้เทรด วันที่ไม่ได้ทำงาน ก็ยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ รายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้ผมอย่างชัดเจน ก็คือ Affiliate Marketing ที่สำคัญคือผมไม่ต้องคุยกับลูกค้า ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของให้ลูกค้าแม้แต่ชิ้นเดียว และตอนนี้ผมกำลังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆ ที่มีช่องของตนเอง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook หรือ Instagram ขอแค่มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษนี้กับผมได้ทันที ไม่ต้องรอรายได้จากยอดวิว ไม่ต้องพึ่งพาสปอนเซอร์ ก็มีโอกาสสร้างรายได้ถึง หก หลักได้จริง สิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะต้องมีคือความกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง และความตั้งใจที่จะเรียนรู้กับทีมงานของเรา โดยทุกอย่างสอนฟรีหมด ถ้าเพื่อนๆฟังดูแล้ว นี่แหละคือโอกาสของเรา รีบกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง AP Techlife ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณต้องขอบคุณตัวเอง ที่ตัดสินใจในวันนี้แน่นอน แล้วเจอกันในโปรเจกต์นะครับ
I never really know what's going on. And